เพื่อนๆชัดเจนไหมครับ ภาพชัดเจนไหมครับอ่านะฮะพี่แมนก็ ถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันเริ่มต้นในการไลฟ์สดใน Facebook เนาะปกติก็ทำเป็นคลิปนะครับใน YouTube ก็มีนะครับช่อง CoachManAW9 นะครับถ้าท่านใดอยากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็พิมพ์ได้นะครับ โค้ชแมน เอ เอล ไน นะครับในนั้นก็จะมีข้อมูลของ เอ เอล ไน ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากการสมัคร เอ เอล ไน คืออะไรนะครับการทำงานแบบไหน ทุกอย่างเลยนะครับการจ่ายผลตอบแทนต่างๆพี่แมนก็ทำเป็น คลิปนะครับวิดีโอไว้ที่ YouTube เสร็จแล้วนะครับพิมพ์คำว่า CoachManAW9 ได้เลยเนาะนะครับโอเควันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย นะครับก็เข้าสู่ครอบครัว เอ เอล ไน วันนี้พี่แมนนะครับจะมาแบ่งปันเรื่องของสูตรปลดหนี้นะครับของ เอ เอล ไน นะครับสูตรปลดหนี้ของ เอ เอล ไน ก็เริ่มต้นแบบง่ายๆนะครับใครที่ต้องการผลลัพธ์มันก็จะมีสูตรสำเร็จอยู่นะฮะทุกงานทุกอาชีพก็มีสูตรสำเร็จอยู่จะมีเทคนิคแต่ละ งานแต่ละ อาชีพอยู่นั่นเองนะครับโอเคไหมครับถือว่าเป็นทางลัดแล้วกัน ถือว่าเป็นทางลัดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จที่เร็วนะครับอดีตที่ผ่านมานะครับใครเป็นยังไงเป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรครับแต่วันนี้ถ้าท่านเจอสิ่งที่ใช่ครั้งเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะเนี่ยเราจะปลดหนี้ได้ยังไงเดี๋ยวพี่แม่จะมาแบ่งปันว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับแต่ละอาชีพแต่ละ เขาเรียกว่าอาชีพที่ทำเนี่ยนะครับจะมีเทคนิคเฉพาะส่วนอยู่ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จในงานนั้นๆเช่นเดียวกันนะครับสูตรปลดหนี้สูตรนี้ก็ง่ายๆนะฮะง่ายๆแบบไหนไปดูกันข้อแรกก่อนนะครับทำสามข้อด้วยกันไปดูข้อที่หนึ่งนะครับก็ต้องเริ่มให้ได้ก่อนเห็นไหมครับเริ่มให้ได้นะครับอย่ามีข้ออ้างนะครับเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่วันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเรียนท่านจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องเริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้างนะครับเริ่มในที่นี้คืออะไรครับเริ่มเป็นผู้บริโภคเท่านั้นเองนะครับเป็นผู้บริโภคของบริษัทนะครับอันนี้คือไม่ซับซ้อนเลยง่ายๆเนาะนะครับแต่ในที่นี้ก็คือแพ็กเกจเป็นไซส์ S นะทุกคนนะฮะไซส์ S ที่นี้ก็ ซื้อสินค้านะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปท่านเลือกเลยนะครับอย่างเซตนี้เป็นเอลูโซนะซื้อสินค้าใช้ในเอลูโซเนี่ยปกติหนึ่งกล่องเนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทอันนี้คือหนึ่งกล่องนะ หนึ่งกล่องก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่สามกล่องเนี่ยนะครับปกติ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับท่านสามารถก็คือเป็นไซส์ S นะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับครั้งเดียวตลอดชีพนะครับท่านก็สามารถซื้อสินค้านะครับได้ส่วนลดตลอดชีพแบบนี้นะเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับท่านก็นะครับเข้าร่วมสูตรปลดหนี้ได้เรียบร้อยนะครับหรือจะเลือกเป็นแพ็กเกจเพิ่มอีกก็ได้โดยมีสินค้าเพิ่มอีกจากสามชิ้นเป็นห้าชิ้นแบบนี้เห็นไหมครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่สินค้าเนี่ยมูลค่าทั้งหมดรวม ห้าพัน กว่าบาทเลยนะ ห้าพัน กว่าบาทแต่ท่านสามารถซื้อในราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทก็เป็นไซส์ S เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่เราเลือกสินค้าก็มีหลายอ่าก็เรียกว่าแพ็กเกจด้วยกันอ่า แต่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ทุกท่านก็เริ่มต้นธุรกิจแบบง่ายๆ ครั้งเดียวตลอดชีพแบบนี้ ท่านทำได้ไหมครับทำได้แสดงว่าทุกท่านทำข้อแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ ซึ่งไซส์ S ตรงเนี้ยก็จะทำเงินนะต่อวันนะทุกคนนะครับ สองพัน ต่อวัน ทำเงิน สองพัน ต่อวันนี้คือแพ็กเกจไซส์ S นะครับ ทีนี้นะครับสูตรแรกก่อนนะครับ เริ่มต้นก่อนให้เราอย่ามีข้ออ้างเป็นผู้บริโภค เสร็จแล้วโดยเราเป็นแพ็กเกจไซส์ S เริ่มต้นซื้อสินค้าเป็นผู้บริโภคเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไป เลือกสินค้าได้เลยเนาะโอเคไหมครับ เมื่อเราเริ่มเสร็จแล้วแสดงว่าท่านทำข้อแรกเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ไปทำข้อที่สองครับ ทั้งหมดมีสามข้อนะฮะ ข้อที่สองคือครับ ประชาสัมพันธ์บอกต่อสองคน ข้อที่สองคือทำครับ วันนี้ไม่มีงานอะไรที่ไม่ทำ ถูกต้องไหมครับ ไม่มีงานอะไรที่ไม่ทำแล้วมีเงิน นะครับงานที่ไม่ทำนั่นเป็นงานที่น่ากลัวมาก เขาบอกว่าไม่ทำแต่ได้เงินอย่างเงี้ย ก็มีมากมายนะครับในโลกโซเชียลนะครับ แต่ก็ไม่ทำให้เราปลอดภัยใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ นั่นน่ากลัวมากเลย แต่วันนี้เอลไนถูกต้องตามกฎหมาย ก็เริ่มได้ ท่านก็ต้องทำได้ครับนะครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีรายได้เนาะ ทุกการทุกอาชีพนะครับ ทำที่นี่ง่ายมากๆทุกคน ประชาสัมพันธ์บอกต่อสองคนเท่านั้น ประชาสัมพันธ์บอกต่อสองคนเท่านั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ เอลไนเนี่ยไม่มีดารามาจ้างดาราจ้างออกโฆษณาต่างๆไม่มีครับ คือไม่มีดาราประชาสัมพันธ์ ไม่มีการโฆษณาตามทีวีช่องต่างๆนะครับ เลยเราเนี่ยคือดารา เราคือดารานะครับ ประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนสองคนเนี่ยนะครับ ให้สองคนเนี่ยเป็นผู้บริโภคเหมือนเรา ซื้อสินค้ากินสินค้าใช้เหมือนเราเลยนะครับสองคนเท่านั้นนะครับ อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นก็สองคนขึ้นไปนะครับ ก็คือคนที่ต้องการมีรายได้เพิ่ม หรือคนอยากปลดหนี้ หรือคนอยากจะมีสุขภาพที่ดีแบบเนี้ย ประชาสัมพันธ์ออกไปสองคนแบบนี้ ก็คือฝั่งซ้าย S ฝั่งขวา S แบบนี้เห็นไหมครับ เหมือนเราเลย เราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้โบนัสนะครับ ก็คืออยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ บริษัทได้ขายสินค้าเสร็จแล้ว เห็นไหมครับสองแพ็กเกจด้วยกัน S ซ้ายแล้วก็ S ขวา บริษัทได้ขายสินค้าเสร็จแล้ว เขาก็จะปันผลเป็นโบนัสให้กับท่าน เห็นไหมครับ เขาก็จะปันผลโบนัสเป็นกำไรให้กับท่าน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ S ซ้าย S ขวาแบบนี้มาชนกันแบบนี้ ท่านจะได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทมาจากไหนอ่านะครับ หลายท่านอาจจะ สงสัยเนาะนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทก็มาจากการแนะนำข้อแรกก่อนนะนะครับ แนะนำ S หนึ่ง S เนี่ยท่านจะได้ สามร้อย บาท แนะนำไม่จำกัดเลย โอเคไหมนะครับ แนะนำไม่จำกัด แนะนำ หนึ่ง S สามร้อย บาท ถ้าเกิดเราแนะนำ สอง S นะครับ ก็เป็น หกร้อย บาท ทีนี้นะครับ เมื่อเรามี S ซ้าย S ขวามาชนกันแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าตามเงื่อนไขบริษัทเรามีทีมเรียบร้อยแล้ว บริษัทก็เลยมีค่าบริหารทีมให้กับเราด้วย เป็นแบบนี้ S ซ้าย S ขวามาชนกันแบบนี้นะ ชนกันเป็นคู่แบบนี้ ก็คือเราจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบแบบนี้นะฮะ หนึ่ง S ซ้าย หนึ่ง S ขวามาชนกันแบบนี้นะครับ เราก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รวมทั้งหมดค่าแนะนำสองคนคนละ สามร้อย บาท เป็น หกร้อย บาท บวกด้วยนะครับ ค่าบริหารทีมอีกนะครับ ก็คือ ร้อยแปดสิบ บาท ท่านจะมีรายได้รวมกัน เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แบบนี้เลยทุกคน เพียงแค่ท่านเริ่ม เพียงแค่ท่านทำนะครับ ท่านก็มีรายได้แบบนี้ เริ่มครั้งเดียวตลอดชีพเนี่ยนะครับ เป็นผู้บริโภคซื้อสินค้ามาดูแลสุขภาพแบบนี้ครับ เห็นไหมครับอ่าเพียงแค่เราเริ่มเราทำเราได้แบบนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เสร็จแล้วทุกท่านก็มาทำข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สามนะครับ เห็นไหมครับ ข้อที่สามคือตามครับ ตามสองคนนี่แหละ ที่เราเองเนี่ยประชาสัมพันธ์นี่แหละนะครับ ฝั่งซ้ายคนหนึ่งฝั่งขวาคนหนึ่งแบบนี้เห็นไหมครับ ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้ ประชาสัมพันธ์แบบนี้นะฮะอ่าตามให้เขาเนี่ยทำเหมือนเราเขาทำอะไรครับเขาเราก็มีสองคนเขาก็จะมีสองคนของเขาใช่ไหมครับเขาก็รับไปเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเรานะครับ เมื่อบริษัทได้ขายสินค้า บริษัทก็จะแบ่งก็คือโบนัสกำไรให้กับเขานั่นเองนะครับ ก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเราเลยเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะมีซ้ายแล้วก็ขวาของตัวเองเขาก็จะได้รับเจ็ดร้อยแปดสิบ แบบนี้นะครับ ไม่มีใครเสียเปรียบใครนะครับ ถ้าคุณเริ่มถ้าคุณทำเนี่ยคุณจะได้แบบนี้ ผมก็ได้เหมือนคุณ คุณก็ได้เหมือนผมแบบนี้ครับ นี่คือนะครับการเริ่มต้นที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จที่เร็วนะครับ ก็คือใช้สูตรเริ่มแล้วก็ทำแล้วก็ตามแบบนี้นะฮะ และทีนี้ข้อพิเศษนะครับของ เอล ไนน์ นะครับก็คือแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับ แนะนำไม่มี limit เลย อันนี้เคสแนะนำนะนะครับ แล้วก็แนะนำแพ็กเกจไซส์ S เนี่ยนะครับก็คือสามร้อย พี วี เนี่ยเราก็จะได้สามร้อยบาทนะครับ ไม่จำกัดต่อคนต่อรหัสแนะนำกี่คนก็แล้วแต่นะครับ และข้อเด่นคืออะไรครับ ไม่ต้องรักษายอดตลอดชีพนะครับ นี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องรักษายอดตลอดชีพเห็นไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเรานะครับเริ่มนะครับแล้วก็ส่งต่อสองคนทำนะ เสร็จแล้วก็ตามสองคนให้เขามีสองคนเหมือนเราแบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้ค่าแนะนำแต่เราจะสามารถปลดหนี้ได้ยังไงไปดูกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เมื่อเราเริ่มเสร็จแล้วเมื่อตัวเราเริ่มแบบนี้นะ ทุกคนลองดูนะครับ เราเริ่มเสร็จแล้วนะครับอ่าเลือกเป็นแพ็กเกจผู้บริโภคซื้อสินค้าดูแลสุขภาพอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาทำข้อสองนะครับประชาสัมพันธ์บอกต่อสองคนเป็นไซส์ S เหมือนเรานะครับเป็นไซส์ S เหมือนเราเราจะได้ค่าแนะนำนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ หนึ่ง S ก็คือสามร้อย บาทต่อหนึ่งคนนะครับอ่า หนึ่ง S นะถ้ามี สอง S ก็เป็นหกร้อย บาทแบบนี้นะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับบริษัทได้ขายสินค้าก็จะแบ่งโบนัสให้กับเราก็คือหกร้อย บาท และยังไม่พอครับเมื่อเรามี S ซ้าย S ขวานะครับตามเงื่อนไขบริษัทก็คือเป็นทีมเรียบร้อยแล้วเราจะมีทีมเรียบร้อยแล้วบริษัทก็จะมีการให้บริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับเรานะครับ S ซ้าย S ขวามาชนกันเมื่อไหร่ท่านจะได้คู่ละก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแบบนี้ครับเห็นไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทบวกด้วยหกร้อย บาทนะครับท่านจะมีรายได้เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไปตามสองคนเนี่ยนะครับเมื่อเราเริ่มเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ตามนะครับตามสองคนเนี่ยให้เขาทำเหมือนเราเห็นไหมนะครับตามสองคนตรงเนี้ยให้เขาทำเหมือนเราเขาก็มีสองคนของเขาเขาก็รับเหมือนเราคือเจ็ดร้อยแปดสิบคนนี้ก็รับเจ็ดร้อยแปดสิบเหมือนเราเลยเห็นไหมครับโดยทุกคน เริ่มทำแล้วก็ตามนะครับสามข้อเท่านั้นนะฮะทีนี้เราจะไม่ได้ค่าแนะนำนะนะครับเพราะเราไม่ได้แนะนำแต่นะครับเราจะได้ค่าบริหารทีม เป็นคู่แบบนี้มาชนกันแบบนี้นะครับอ่า สอง เอส เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเขาเหล่านั้นนะครับเราจะไม่ได้ค่าแนะนำแต่เราจะได้ค่าบริหารทีมเป็นโบนัสให้กับเราในฐานะที่ไม่มีเราก็ไม่มีทีมนะครับบริษัทก็เลยนะครับมีโบนัสเป็นผลตอบแทนให้กับเรานะครับโดยให้เป็นค่าบริหารทีมแต่ถ้าท่านแนะนำท่านก็ได้เหมือนเดิมนะท่านแนะนำท่านก็ได้ หนึ่ง เอส สามร้อย บาททุก S เลยจะวางซ้ายขวาก็แล้วแต่นะครับได้ไม่มี limit นะถ้าท่านไม่ได้แนะนำท่านก็ได้บริหารทีมแบบเนี้ยเป็นคู่แบบเนี้ย S ซ้าย S ขวามาชนกันแบบเนี้ยนะครับก็คู่ละสามร้อยแปดสิบ บาทอย่างเช่นวันนี้นะครับเกิดขึ้นสองคู่นะครับก็คูณเลยหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะฮะก็คูณสองท่านจะได้สามร้อยหกสิบ บาทชั้นที่สองเห็นไหมครับแล้วทีนี้นะฮะ สองคู่ตรงนี้ส่งต่อคนละสองเช่นเดียวกันโดยใช้สูตรเริ่มทำตามนะครับก็จะเป็นทั้งหมดสี่คู่สี่คู่เนี่ยเราจะได้ค่าบริหารทีมเนาะนะครับก็คือ คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับท่านจะมีรายได้เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับท่านจะได้สี่คู่คู่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเพียงแค่สามชั้นนะฮะท่านจะมีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทได้ทุนคืนเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ผลิตภัณฑ์นะครับไปดูแลสุขภาพด้วยถ้าท่านทำสามวันเนี่ยนะครับสามชั้นท่านทำสามวันแบบนี้นะครับก็ได้หรือทำสามสัปดาห์ก็อยู่ที่เรา ว่าท่านอยากปลดหนี้เร็วหรือช้าถ้าเกิดสามวันคืนทุนเรียบร้อยท่านก็ได้ผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพแบบนี้ครับโอเคไหมนะฮะหลังจากนั้นนะครับสี่คู่เนี่ยที่เราเห็นตรงนี้เห็นไหมครับสี่คู่ที่เราเห็นตรงนี้ก็ทำสูตรเดียวกันก็คือเริ่มก็คือทำแล้วก็ตามแบบนี้นะครับสี่ส่งต่อคนละสองก็จะเป็นแปดคู่แบบนี้นะฮะแปดคู่คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทท่านจะมีรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเห็นไหมครับอ่านะฮะและแปดคู่ก็ส่งต่อคนละสองเช่นเดียวกันก็จะเป็นสิบหกคู่แบบนี้สิบหกคู่คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทท่านจะมีรายได้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้ถ้าท่านเป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับแพ็กเกจไซส์ S จะรับอยู่ที่ สองพัน บาทต่อวัน สองพัน บาทต่อวันนี่คือตามแพ็กเกจเลยนะนะครับถ้าเป็น S เนี่ยท่านรับ สองพัน ต่อวันโอเคไหมครับอ่าเพราะว่าจะมาจ่ายเกินนี้ไม่ได้ตามระบบของสคบนะครับกฎหมายตามแพ็กเกจเลยนะครับมันจะโอเปเนาะ สองพัน บาทต่อวันวันนี้มา สองพันแปดร้อย ท่านก็รับ สองพัน เห็นไหมครับสิบหกคู่ส่งต่อคนละสองเท่าไหร่ครับ ก็เป็นสามสิบสองคู่นะฮะเขาก็ทำสูตรเริ่มเราก็ทำแล้วก็ตามแบบนี้เพราะว่าเขามีรายได้ของเขาเขาเห็นโอกาสของเขาเขาคือเจ้าของธุรกิจเขาก็ขยายของเขาไปแบบนี้นะครับท่านจะไม่ได้ค่าแนะนำแต่ท่านจะได้ค่าบริหารทีมแบบนี้นะครับ S ซ้าย S ขวามาชนกันนะครับหนึ่งคู่ท่านก็ได้คู่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทถ้าสามสิบสองคู่นะครับก็คือ ห้าพัน เจ็ดร้อยหกสิบ ท่านก็รับ สองพัน บาทอีกแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับ นี่คือข้อดีเห็นไหมครับ จากการสร้างสร้างทีมโดยใช้สูตร เริ่มทำแล้วก็ตามแบบนี้เองเห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าสองคนในชีวิตเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะฮะที่เขาต้องการเปลี่ยนชีวิตนะฮะเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะมีรายได้แบบนี้เลย จะมีรายได้แบบนี้เลยนะครับ แต่วันนี้นะฮะมา ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ท่านรับ สองพัน รายได้ท่านจะหายไป สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทครับทุกคน นะครับทำยังไงดีนะฮะถ้าท่านโอเคกับแพ็กเกจนี้ท่านก็รับไปแบบนี้ ถ้าท่านอยากได้เพิ่มนะครับก็อัปเกรด top up ได้นะครับ เมื่อเราเป็น S สะสมเพิ่มเป็นจังหวัดเป็นแพ็กเกจ L ได้นะฮะ L ตรงนี้ก็รับเพิ่มจากก็คือเยอะมากๆนะครับ จาก สองพัน ก็คือเป็น สองหมื่น คือ สิบ เท่าตัวเลยนะฮะอ่าก็คืออยู่ที่หมื่นนิดๆในการซื้อสินค้าดูแลสุขภาพเป็นแพ็กเกจเป็นเซตเลยนะครับ ต้องบอกว่า L หนึ่ง L เนี่ยทุกคนนะครับหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับทุกท่านได้สินค้า สามสิบเก้า ชิ้น มันเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปขายปลีกตก สามหมื่น กว่าบาทเลย แต่นะครับเป็น L ครั้งเดียวตลอดชีพเช่นเดียวกัน ท่านรับ สองหมื่น เลยครั้งเดียวอยู่ที่เรา อ่าใครไม่พร้อมก็เป็น S ใครพร้อมก็เป็น L ก็ไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นเนาะโอเคนะครับ แต่ L เนี่ยรับ สองหมื่น ต่อวัน วันนี้มา ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ รับเต็มๆเลยนะครับ เห็นไหมสามสิบสอง คู่ก็ทำสูตรเดียวกันเริ่มทำแล้วก็ตามแบบนี้นะครับอ่านะฮะก็จะเป็น หกสิบสี่ คู่ วันนี้มาเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ คู่ คูณด้วยคู่ละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะฮะท่านจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า หกสิบสี่ คู่ส่งต่อคนละ สอง นะครับ โดยใช้สูตรเริ่มทำแล้วก็ตามแบบนี้นะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คู่บวกคูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ท่านจะมีรายได้ สองหมื่นสามพัน นะครับ บาทนะครับ เพียงแค่ แปด ชั้นเท่านั้นนะฮะ ท่านก็รับ สองหมื่น แบบเต็มๆนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขจากทางบริษัทเล็กน้อยในการขึ้นตำแหน่งเล็กน้อยนะครับ ไม่มีอะไรเยอะ เพื่อรับจาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น ต่อวันเลย ที่นี่มีรุ่นพี่เราได้ สี่หมื่น ต่อวันเรียบร้อยแล้ว สูงสุดนะ แต่แค่ แปด ชั้นเนี่ยนะครับ ท่านจะทำแปดวันก็ได้ ท่านจะทำแปดสัปดาห์หรือแปดเดือนก็อยู่ที่เรา เห็นไหมครับ ว่าท่านจริงจังกับผลลัพธ์มากแค่ไหน เห็นไหมครับ โดยทุกคนทำสูตรเริ่มสูตรทำแล้วก็ตามแบบนี้ เริ่มทำตามแบบนี้ครับ เท่านั้นเองนะฮะ ทีนี้เพียงแค่นะครับ แปด ชั้นเท่านั้น ทุกท่านรับ สองหมื่น บาทแบบเต็มๆ มาแบบนี้ทุกๆวันนะนะครับ ต่อเดือนเท่าไหร่ครับ สามสิบ วันต่อเดือนเป็น หกแสน ต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นคืออะไรครับ ไม่ต้องรักษายอด อันนี้แหละเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับ ทุกท่านก็จะสามารถทำเงินตลอดชีพแบบนี้ ก็คือกำไรตลอดชีพเป็นแล้วเป็นเลย ถ้าจะเป็น S ก็ สองพัน บาทต่อวันแบบล้นก็ สองพัน ถ้าเป็น L นะครับ ถ้ามาล้นแบบนี้เกิน สองหมื่น แบบนี้เลย แล้วถามว่าวันนี้มีงานอะไรที่ให้เราได้บ้าง ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่อยากมีรายได้สัก สองหมื่น ต่อวัน หกแสน ต่อเดือนแบบนี้ หรือสูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็คือ สี่หมื่น ต่อวันนะครับ พัฒนาจาก L ขึ้นตำแหน่งนะครับ อ่า เงื่อนไขเล็กน้อยเองนะครับ ไม่ยากเลย L เนี่ยนะครับมีสิทธิ์รับจาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น ตอนนี้ที่ เอ ไน มีผู้นำรับเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่หมื่น ต่อวัน โดยที่ต่อเดือน สามสิบ วันต่อเดือนเนี่ยไม่ต้องรักษายอดหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลย สุดยอดมากๆเลยนะครับ คือหลายที่เนี่ยอาจจะบอกว่ามีมรดกได้เห็นไหมครับ ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะนะครับ แต่วันนี้หลายที่ที่เราเคยเห็นผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นมรดกได้ แต่อะไรครับต้องต่ออายุสมาชิกเห็นไหมครับ ต้องรักษายอด คุณคุณไหมครับ ต้องรักต้องต่ออายุสมาชิกต้องรักษายอดเห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าไม่รักษายอดคะแนนหาย ถ้าไม่รักษายอดรายได้ก็ไม่เกิดแบบนี้ ถามว่าถ้าท่านเป็นหนึ่งคน สมมุติว่าท่านเป็นหนึ่งคนที่จะส่งต่อมรดกให้กับลูก กับหลานคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็แล้วแต่ ถ้าเขาเหล่านั้นนะครับไม่ได้รู้ข้อมูลเรื่องของบริษัทเลย หรือทำไม่เป็นอย่างเงี้ย ถามว่าเขาจะมีรายได้หรือเปล่า เขาจะมีรายได้ไหมครับ ไม่มีอย่างแน่นอนเนาะ แล้วมันจะเป็น passive ได้ไหมครับ ไม่ได้อย่างแน่นอน แล้วจะเป็นมรดกได้ไหมครับ นั่นแหละนะครับคำตอบอยู่ที่ทุกท่าน แต่วันนี้เอลไนนะครับ ทุกท่านมีโอกาสรับนะครับ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวันนี้ สามสิบ วันต่อเดือนก็คืออยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องรักษายอด โดยที่ไม่ต้องรักษายอดนะครับ นี่แหละเป็นมรดกที่แท้จริงนั่นเอง นี่คือเป็นจุดเด่นนะครับ เมื่อสินค้าได้ซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าจะเกิด พี วี หรือว่าคะแนนทุกคนก็จะมีรายได้แบบนี้เลย เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเอลไนเติบโต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะ คนทำแค่สูตรเริ่ม แล้วก็ทำตามแบบนี้ ทุกท่านก็จะมีโอกาสรับ สองหมื่น ต่อวันแบบล้นๆ ถึง สี่หมื่น ต่อวันตามเงื่อนไขจากทางบริษัทแบบนี้เลยทุกคน ผมเชื่อทุกท่านเนี่ยหาสองคนได้อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราอ่ะนะฮะรู้จักคนสองคน และสองคนเนี่ยนะครับ ทุกคนถ้ามีเงื่อนไขเดียวกันน่ะท่านก็สำเร็จแล้ว รู้จุดเด่นกันเลยนะครับ สิ่งแรกก่อนที่บอกนะครับ เรามีโรงงานนะครับ ผลิตได้มาตรฐานสากลเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสินค้าเนี่ยใช้แล้วต้องเห็นผล ทุกคนใช้แล้วประทับใจ อ่าตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพแบบเนี้ยเห็นไหมครับ แล้วข้อที่สามสำคัญเหมือนกันครับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงต้องบอกว่าตอนเนี้ยก็มีหลายบริษัท ก็บอกว่าตัวเองคุณภาพสูงหมดแหละ แต่ราคาก็สูงตาม แต่ราคาก็หลักพันขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่ที่นี่สินค้าหลักร้อยทุกชิ้นครับ ทำให้คนที่เป็นรากหญ้าทุกกลุ่มทุกอาชีพเนี่ยสามารถเป็นผู้บริโภคแบบธรรมชาติมากๆ เข้าถึงได้ทุกอาชีพเลยทำให้เราขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็วเลย สุดยอดมากๆเนาะ ข้อที่สี่นะนะครับ ก็เป็นสิ่งเป็นหัวใจของทุกธุรกิจเลยก็ว่าได้นะฮะ เอ ว ไนน์ มีการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามวันเนี้ยถ้าของอ่ะไม่ดีจริงอ่ะนะครับ มันจะมีการซื้อใหม่ไหมครับ ซื้อซ้ำไหมครับ ไม่มีอย่างแน่นอน ทุกการซื้อซ้ำก็จะเกิด พี วี พี วี ก็จะเป็นคะแนนมาคำนวณเป็นโบนัสให้กับสมาชิกเป็นผู้บริโภคนั่นเองนะครับ ก็เลยเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่มีค่าสมัครสมาชิก ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกอะไรเลยนะครับ จดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท เร็วๆนี้ก็จะเพิ่มเป็นจาก หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ เป็น สองร้อย หรือ สามร้อย ล้านบาทนะครับ เพื่อความมั่นคง ทำแบบยาวๆ ทำแล้วสบายใจ ทำแล้วไม่กังวลนะครับ ก็ตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง ถ้าคุณเป็น S สะสมขึ้นเป็น L ได้นะครับ โดยไม่จำกัดระยะเวลา อ่า นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องรักษายอดนะครับ คุณก็มีโอกาสรับถึง สี่หมื่น ต่อวัน ถ้ามาแบบนี้ทุกวัน สามสิบ วันต่อเดือน ก็คือคุณจะรับ หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนแบบเต็มๆ โดยที่ไม่ต้องรักษายอด นี่แหละคือมรดกที่แท้จริงครับทุกคน วันนี้ปีใหม่แล้วเนาะนะครับ หลายคนบอกว่าปีใหม่เนี่ยก็คือ อ่า จะเปลี่ยนชีวิต วันนี้ปีใหม่มากี่วันแล้วครับ เครื่องมือที่เราใช้มันโอเคอยู่ใช่ไหมครับ กับเครื่องมือที่เราใช้มันตอบโจทย์หรือยัง ในสิ่งที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตนะนะครับ วันนี้ก็ผ่านมากี่ เกือบเดือนแล้วนะครับ เกือบเดือนแล้วนะ นะครับ วันนี้เนี่ยผมบอกว่า เอ ไนน์ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือ ท่านที่ทำงานอยู่แล้ว ท่านที่ ทำธุรกิจอยู่แล้ว วันนี้ท่านลองนึกภาพตามว่าถ้ารายได้ของท่านเนี่ยนะครับ ของทุกคนเลยนะครับ คนที่ทำงานอยู่แล้ว หรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้วอย่างผมเนี่ย เหมือนกัน ไม่ต่างจากทุกคนนะฮะ รายได้เนี่ยนะครับของท่านเนี่ยนะครับ ถ้ารายได้น้อยกว่ารายจ่าย รายจ่ายมากกว่า นั่นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเราเริ่มจะติดลบเรียบร้อยแล้ว หรืออาจจะเป็นหนี้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นรายได้ช่องทางเดียวนะครับ ที่ท่านมั่นใจอยู่ทุกวันนี้นะครับ ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มั่นใจเนี่ย ถามว่าโอเค คุณทำแล้วมีความสุข แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันโอเคไหม ถ้าไม่โอเค นั่นคือความไม่ปลอดภัยแล้วครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่า เอ ไนน์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกคนนะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา เห็นไหมครับ วันนี้ผมไม่ได้ให้ทุกท่านน่ะทิ้งงานตัวเอง หรือว่าทิ้งธุรกิจตัวเองนะครับ ทุกท่านสามารถทำ เอ ไนน์ ควบคู่กันไปได้ เป็นอาชีพเสริมงานประจำก็ได้นะครับ ตอนนี้อาจจะมีรายได้ไม่เยอะ แต่อนาคตเนี่ย คือเริ่มต้นครั้งเดียว พันแปดร้อย ครั้งเดียวอะ ทุกท่านก็ทำธุรกิจได้ตลอดชีพเลย เห็นไหมครับ เมื่อท่านล้น สองพัน ต่อวัน ท่านก็อัปเกรดเพิ่มจาก สองพัน เป็นเท่าไหร่ครับ สองหมื่น ต่อวัน เห็นไหมครับ แบบนี้นะฮะ ครั้งเดียวตลอดชีพ แค่นั้นเอง งานเราทำก็ทำต่อไปแบบนี้นะครับ เอ ไนน์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่จะเติมเต็มชีวิตคุณเลยนะครับ เดี๋ยวทักหาพี่แมนได้นะครับ ก็คลิกลิงก์ได้เลย หรืออาจจะทักไปดูใน YouTube ได้นะครับ คลิกลิงก์ใต้ YouTube ได้เลยนะฮะ โค้ชแมน เอ ไนน์ อย่างนี้เลยนะครับ ว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ โค้ชแมน เอ ไนน์ เนาะ ท่านก็จิ้มตรงที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ดูข้างล่างเลย ข้างล่างก็จะมีคลิปทั้งหมดเลย แต่ให้จิ้มที่วิดีโอนะครับ พอเข้ามาใน อ่าเขาเรียกว่าช่องของโค้ชแมนนะครับ จิ้มที่วิดีโอนะทุกคน จิ้มดูได้เลยนะครับ โอเค ถือว่าเป็นการแชร์แบ่งปันนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกท่านเลยนะครับ ในยุค สองพันยี่สิบสาม ปีทองนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยเจอนะครับเครื่องมือที่ใช่อย่าง เอ ไน นะครับ มีอะไรก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านนะครับ ยินดีแบ่งปันกันเนาะนะครับ คุณไม่ต้องพร้อมหรอก แต่ถ้าคุณเจอเครื่องมือที่ใช่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านสำเร็จอย่างแน่นอนเนาะนะครับ